สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ อันพากันเตรียมตัวสิไปอั่นเลือกตั้งด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงคอนค่ะ ขาดหนึ่งเสียงก็สิบ่ได้เด้ค่ะ ยังบ่ชนะ มาทักมาทาย Good morning ก่อนเด้อค่ะเด้อสิเก็บบรรยากาศ ขาไปเด้อค่ะ เข้าไปพุ่นก็คือสิบ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่าก็สิยากบ่มีผู้ใดจับกล้องให้เนาะค่ะเนาะ ก็จะเอาบรรยากาศเดินทาง เดินทางกับสีลูกสาวและไทย มันฮ้อนฮ้อนค่ะฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอเคแต่ดีจะไปไหน เพื่อจะบ่อยากเข้ากล้องน้ำได้ค่ะ คนนั้นชายรูปหล่อ <laughs> เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องนำ <coughs> โอเคค่ะ เจอกันตอนเดินทางให้เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วสิมาอัปเดตแต่ก็เก็บภาพบรรยากาศทะเล แดดแดดค่ะฮ้อนคักฮ้อนแน่จะเบิ่งเด้อแดดอยู่ทะเลขาวเพี้ยเลย
ร้อนมาก
โอเคค่ะ ฝากติดตามนะเด้อค่ะบ่มีอีหยังดอก ไม่มีสาระแต่ก็อยากมีสาระกับหมู่เด้อค่ะเด้อ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะไม่ได้หยุดทำนานก็บางทีก็ตื่นกล้องอยู่นะคะ คุณแม่ก็ตื่นกล้องอยู่ได้บ่ได้เฮ็ดโดนเหยเนาะเว้ากับคุคุคะคะเว้าบ่อนเว้ากับบ่ลื่นบ่ไหลเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เจอกัน
บ๊ายบาย มันถ่ายเอาไว้ข้างหน้าหาแม่ โอ้โห แสงมันมาจากรถนี่หืมดูโทรศัพท์เลยเนี่ย เกาะสมุย แม่ แม่
อืม ถ่ายแป๊บเดียวน่ะนะอยู่ได้ยัง
<laughs>
ไม่เป็นไร
อุ้ยรถเธอมันขยับ อุ้ยเมื่อกี้ อุ้ยเหมือนในอันนั้นเลยอ่ะแม่ เหมือนอะไรที่เราเห็นเลย เขายังไม่เสร็จเลยเหรอ แม่เขาเสร็จยังเนี่ย โอ้โห ไม่เหมือนที่พ่อพูดเลย โอ้โห คนเยอะ